ขโมยเหล็กอยู่นี่ไงเหล็กหล่นอยู่เนี่ยที่อยู่บนรถเนี่ย
เออ ลูกก็แหละ
แน่ไปไหนหมด เตะเตะ
พิเศษ
อันนี้พอรู้หรือเปล่า
สองสามโต๊ะนางได้เลย หามุมสบายสบายเอาเลย
ถ่ายด้วยให้เห็นอ c เซสซอรี่ด้วยนะเนี่ย
อันนี้ปลาแยกน้ำอันนี้หัวปลาของปลา
ว่า
พอไหมเนี่ยข่าวอ่ะ
พอข้าวพอแล้ว
ของน้องอุ้ยนี่สั่งอะไรคะ เหมือนกันสั่งเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันแต่ว่าพิเศษสองพิเศษค่ะ เพราะอุ้ยมีพุงด้วยแล้วก็มีกระดูกกลาง
สวยงามนะ
มีหลายอย่างมาก
ข้าวต้มปลาร้านนี้คือแบบ
ข้าวต้มปลาน่าทานมาก
มาทุกครั้งก็ต้องได้กินนะ อันนี้ของพี่วาโยมาแล้วนะคะ ต้มปลาเป็นเกาเหลากระดูกกลางผสมเนื้อปลาค่ะพิเศษค่ะกระดูกปลาปลาอินทรีนะคะ
ขออีกอันได้ไหมเนี่ย
ของน้องอุ้ยนี่สั่งอะไรคะ เหมือนกันสั่งเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าพิเศษสองพิเศษค่ะ เพราะอุ้ยมีพุงด้วยแล้วก็มีกระดูกกลาง
สวยงามนะ
มีหลายอย่างมาก
ข้าวต้มปลาร้านนี้คือแบบ
ข้าวต้มปลาน่าทานมาก
มาทุกครั้งก็ต้องได้กินนะ อันนี้ของพี่วาโยมาแล้วนะคะ ข้าวต้มปลาเป็นเกาเหลากระดูกกลางผสมเนื้อปลาค่ะพิเศษค่ะกระดูกปลาปลาอินทรีนะคะอุ้ย
ขออีกอันได้ไหมเนี่ย
น่าทานมากโอ้ตายแล้วไม่อยากจะสืบไม่อยากจะสืบไม่อยากจะสืบค่ะน้องอุ้ย
แซ่บมากค่ะคุณแม่
ดูจัดจ้าน
ออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพี่วาโยอีกคลิปนะคะคลิปนี้ยังอยู่ที่ตลาดบ้านเพค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เป็น signature ของพี่วาโยเลยนะเพราะเป็นร้านข้าวต้มเจ้าเก่าที่พี่วาโยชอบมากเขาบอกคือวันนี้ที่สั่งนะคะเป็นข้าวต้มปลากระดูกกลางนะคะพิเศษกระดูกกลางคือช่วงกลางกระดูกช่วงเนื้อของปลาอินทรีนะคะก็คือปลาเดียวกับแม่พี่วาโยทำมาละค่ะนะคะชอบมากขอบอกเติมรสเรียบร้อย ชื่อร้านว่าร้านป้าผานะคะอยู่ตรงข้างหน้าตลาดร้อยเสาค่ะเขาบอกว่า คือร้านโปรดอะร้านถูกใจอะถ้ามาบ้านเพยังไงก็คือต้อง สั่งร้านป้าผาโดยตรง เป็นปลาอินทรีสดๆนะคะ เนื้อปลาหวาน เดี๋ยวนี้ชามเท่าไหร่แล้วไม่รู้ป้าผา50หรือ40
ธรรมดา 35
ลองถามดิ ถามนี่ปกติเท่าไหร่ราคา
35
อันนี้พี่วายโยสั่งพิเศษ60 บาทค่ะ60 บาทสำหรับ ปลาอินทรีนะไม่แพงเลยเพราะปลาสดมาก ร้านเขามีทั้งข้าวต้มปลาต้มกุ้งข้าวต้มปลาหมึก นะคะ
โจ๊กไม่มี
โจ๊กก็มีเป็นร้านเจ้าเก่าเมื่อก่อนเขาเปิดร้านข้างขาย ร้านหมอแดงครับ เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาตลาดร้อยเสานะคะตลาดร้อยเสาก็คืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดเพตาสุขารมนะคะจังหวัดระยองนะบ้านเพ ถ้าใคร ผ่านมาบ้านเพ หรือแวะมาเที่ยวเกาะเสม็ด มาระยองนะคะถ้าเปิดขายตั้งแต่ช่วง4 โมงเย็นขึ้นไปนะคะ แวะมาชิมได้ตามรอยพี่วายโยได้ค่ะเขาบอกการันตีว่า อร่อย แล้วก็เนื้อปลาสด <coughs> จบชอบมาก ดู และนี่คือช่วงกระดูกกลางพี่วายโยเป็นคนชอบเนื้อล้วนๆชอบกระดูกกลาง ฟินมาก อยากให้มันได้นั่งกินด้วยกันค่ะ ดูชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย อาจจะชิมได้ไม่ชัดเจนนะคะ โอ้โหเนื้อปลาชิ้นใหญ่มาก
นางรับจ้างเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกอีนี่
หวานมีความหวานจากเนื้อปลาที่สด
ตอนนี้เหล็กดุกอยู่ลั่นวุ้น
ดูเห็นใกล้ๆนะคะ อร่อยมาก สูงสุด สู่สามัญ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปลงภาพเยอะไปนิดนึงก็อาจจะรบกวนแต่ว่า ก็อยากแบ่งปันเนาะแบ่งปันสถานที่อร่อยแบ่งปัน ในแบบ บ้านๆในแบบฉบับของบ้านพี่วายโยเองนะคะ ยังมีอีกหลายเมนูนะคะที่ต้องไปชิมค่ะ ถ้าใครมีโอกาส ว่างๆมาที่ระยองแวะตามรอยวายโยได้นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับร้านนี้ เป็นร้านโปรด เจ้าประจำของพี่วายโยเลย หากินยากสำหรับข้าวต้มปลาอินทรีย์ที่แบบปลาสดๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย นัวมาก แต่เวลากินต้องระวังก้างปลาหน่อยนะคะ ถ้าคนกินกระดูกกลางนะคะ แต่สำหรับพี่วายโยเนาะคนพื้นถิ่น กินง่ายๆ สบายๆ เป็นไงบ้างคะอากิ
สวัสดีค่ะ อร่อยมากค่ะ
อันนี้เป็นตัวแม่นะคะ ตัวแม่บ้านเพ ถ้ามีเรื่องใครเรียกอากิได้สามารถตบได้ทันที
อืม <chuckles> ไม่จริงค่ะ แต่ว่าปลาหวานมากนะคะนี่ปลาหวานเจี๊ยบ
หวานยังไงคะ
ชิ้นใหญ่มาก อืม <coughs> นี่ค่ะ เนื้อแน่นๆเนื้อค่ะเนื้อ
โอเค ปิดคลิปแล้ว โอเคนะคะ ใกล้จะหมดชามแล้ว เดี๋ยวยังไง สวัสดีค่ะก็
ทำให้หิวตอนดึกรู้ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะหมดชามแล้ว ก็ปิดส่งทิ้งท้ายเนาะ คือว่าตลาดร้อยเสาเนี่ย ถัดไปเนี่ยเป็นร้านขายของฝาก และตอนเย็นๆเนี่ยจะมีแม่ค้าหรือว่าคนบ้านชาวบ้านเนี่ยเข้ามาตั้งขายของ มีหลายอย่าง มีบัวลอยไข่หวานกระเพาะปลา มีขนมครกคืออาหารของบ้านเพเรานะคะ ถ้าใครแวะมาเกาะเสม็ดแวะมาเที่ยวบ้านเพระยอง แวะมาตามรอยพี่วายโยได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ จัดเต็ม